นานา42หรือยัง เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips นะครับผม วันนี้ป้าปากับ
ณณา
ก็จะมาทำแอลกอฮอล์ล้างมือสูตรดัดแปลงจากองค์การอนามัยโลก ผมก็เพิ่งจะได้ส่วนประกอบมาครบเหมือนกันครับ เรามาดูกันก่อนว่าส่วนประกอบเรามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมได้มาแกลลอนใหญ่เลยครับ 14.5 กิโล นี่คือเอทิลแอลกอฮอล์ 95% เราก็จะใช้เป็นส่วนประกอบหลักของแอลกอฮอล์ล้างมือของเราเองนะคะ
โอเคค่ะ
นี่คือกลีเซอรอลหรือว่ากลีเซอรีนนั่นเองนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเวลาที่เราพรมลงบนมือของเรา แอลกอฮอล์จะดึงน้ำออกจากมือของเราทำให้มือของเราแห้ง เพราะฉะนั้นเราต้องใส่กลีเซอรีนลงไปด้วย เพื่อทำให้มือเรายังชุ่มชื่นอยู่ ต่อไปก็คือน้ำที่ผ่านการต้มมาแล้วแล้วปล่อยให้เย็นนะครับผม ส่วนสุดท้ายก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เวลาที่หกล้มเนี่ยเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ล้างแผลเลย แสบเลยนะ กลัวป่ะ <laughs> สูตรนี้ที่เราเตรียมไว้เราจะทำทีละ1ลิตร เพื่อให้ได้แอลกอฮอล์ล้างมือที่มีความเข้มข้น 70% ขึ้นไป เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะครับ อันนี้ก็คือกรวยพลาสติกที่หาได้ทั่วไปที่ทำให้เราเทสารได้สะดวก แล้วผมก็เตรียมบิ๊กเกอร์อันใหญ่เอาไว้ เราจะใช้เป็นอะไรก็ได้ เอาให้เราสามารถที่จะเทแอลกอฮอล์จากถังใหญ่ๆเนี่ยมาลงในนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือพระเอกของเราบิ๊กเกอร์1ลิตร ก็จะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถที่จะรู้ปริมาตรคร่าวๆของสารที่เราตวงลงไปได้ โดยที่จะมีขีดบอกปริมาตรตรงนี้ ที่ณณาถือโชว์นี้ก็คือ syringe ขนาด 50 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็จะใช้ syringe เป็นหลักในการตวงสารนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราผสมเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ขวดนี้เอาไว้นะครับผม เวลาที่เอาไปใช้จะได้ง่าย หรือว่าถ้าใครมีขวดสเปรย์อะไรเล็กๆเนี่ยก็แบ่งใส่ขวดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ แอลกอฮอล์ 95% เราจะใช้ 833.3 มิลลิลิตรนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะตวงแอลกอฮอล์ใส่บิ๊กเกอร์ของเรานะครับผม กระบอกฉีดยาขนาด 50 มิลลิลิตร ตามร้านขายยามีนะครับผม เราก็จะใช้ตัวนี้ในการตวงให้ได้ 833 มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะดูดขึ้นมาทีละ 50
5 8 14 16
นี่ 800 มิลลิลิตรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะดูดอีก 33 มิลลิลิตรขึ้นมา นี่นะครับ ดูดอีก 33 มิลลิลิตรขึ้นมาแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปจะเป็นตัวนี้
มันคืออะไรล่ะคะ
นี่คือกลีเซอรอล เป็นสารที่เอาไว้ทำให้มือเราชุ่มชื่น ตอนที่เราใช้แอลกอฮอล์เราก็ต้องผสมกลีเซอรอลลงไปด้วยนะครับผม ไม่งั้นมือเราจะแห้งมาก กลีเซอรอลเราจะใช้ 14.5 มิลลิลิตร จะหนืดหน่อยนะครับ จะดูดยากนิดนึง 14.5 มิลลิลิตรโดยประมาณ โอเค จะมีหนืดๆที่ติดอยู่ที่ปลายนิดนึง แล้วก็ดูดแอลกอฮอล์ขึ้นมาแล้วก็ฉีดกลับเข้าไป ต่อไปก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ที่เอาไว้เช็ดแผลไงคะ
โอเค
เราจะใช้ประมาณ 42 มิลลิลิตร เราก็ดูดขึ้นมา 42 มิลลิลิตร ณณา 42 หรือยัง
42แล้วค่ะ
ฉีดลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วลงไปให้สารละลายในบีกเกอร์นี้มีปริมาตรครบ 1 ลิตรพอดี เราก็คนไปจนกว่าเราจะไม่เห็นกลีเซอรอลที่ลอยๆอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย สำหรับขวดที่เราจะใส่สารละลายที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเป็นขวด PET หรือว่าขวดเพชรนั่นเอง เดี๋ยวณณามาช่วยใส่นะคะ
โอเคค่ะ
เราก็จะดูดมาใส่เหมือนเดิม เรียบร้อยปิดฝา เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทดสอบให้ดูด้วย
โอเคค่ะ
เราก็เทใส่มือประมาณเหรียญ10 บาท เทนี้ด้วย ลูบไล้ไปบนมือนะครับ โดยที่เน้นปลายนิ้วกับซอกนิ้ว เพราะว่าเป็นจุดที่เราล้างมือไม่ค่อยสะอาดนะครับ ผมจะมีเชื้อโรคสะสมอยู่เยอะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 วินาทีให้แอลกอฮอล์สามารถที่จะมีเวลาฆ่าเชื้อโรคได้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องหมั่นล้างมือให้สะอาด แอลกอฮอล์เป็นตัวช่วยระหว่างวันที่ตอนที่เราหาน้ำล้างมือไม่ได้ ไปล้างมือให้บ่อยที่สุดนะครับผมแล้วใช้สบู่ด้วย โอเคไหมคะณณา
โอเคค่ะ
วันนี้ผมกับณณาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย